เอ้ยอ๋อต้องลงไอ้นี่ก่อนแล้วค่อย burn นะ
หงายเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวนักเลงนี่นักเลงนี่นักเลงนี่
เกี่ยวข้างนึง
อะไรนี่อะไร
อะไร
เกลือ
เกลือเม็ด
เกลือเม็ด
วายนะวายหงายท้องเลยเหรอ
ออกปะเนี่ย เหมือนไม่ออกวะ
หมดละ
หัวแบกกันแล้วมาออกมาหน่อยเดียวออกมาน้อยนึง
ออกเยอะออกเยอะออกนิดนิด
มันใช้เติมได้หรือต้องซื้อเป็นขวดแบบนี้
ตัวเมียกี่ดูยัง ป๊อกตัวผู้ตัวเมียดูยัง เออเกี่ยวดูดีๆจะได้โชว์
ผมครับเดี๋ยวขอถ้วยลูกนึงนะครับ
ว่าเป็นยังไง
ขอถ้วยใส่วาซาบิ
คอยทั่วเอลูกเหรอ
ครับผม
น้ำเดือดแล้ว
มันชื้นไง
หยอดน้ำตาลหินก่อนหยอดปลาเล็กก่อนตัวก่อน
เดี๋ยวไปตัดต่อ
อืม
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวตัดต่อ
อ๋อนี่ถ่ายอยู่อะ
รวมๆกัน
ครับ
ใช่ครับ
นี่ใส่พริกไทยนิดนึง เอาวางนี่ได้ไหมไม่ร้อนนะ
ได้ได้ได้
ร้อนอยู่ครับ กระบอกนี้มันยังเล็กมันต้องเอาสักกระสอบหนึ่งครับ
อืม
กระบอกงั้น
ทีเด็ดอยู่นี่ครับ
อะไรโชยุอะ
ซอส
ช้อนอะไรนี่ช้อนอะไร
ให้ชิมครับ
บอกด้วยบอกด้วยเดี๋ยวเขาวิดีโออยู่แม่
เออจะได้เอาไป
ใครเขานั่นเขาจะได้ถาม
หาซื้อบ้างอะไรเงี้ย
ครับครับครับของไดโนมอนนะครับ
นี่
ไดโดมอนน้ำจิ้มปลาสบะ
ไดโนมอนนะครับน้ำจิ้มปลาซาบะนะครับโอ้โหสุดยอดแล้วครับ
ราดสักหน่อยค่อย burn ไง
ใช่ครับมันจะหอมมากครับ
บอกหน่อยบอกหน่อย
ปกติจะใส่สเปรย์แล้วฉีด ง่ายกว่าฉีด
อ๋อ
ใช่
แต่วันนี้ไม่ได้เอามาไม่ครบ
ไฟแช็กครับมีไหม
ไม่ใช่อยู่นี่ครับ เอาละเราทำการ burn แล้วนะครับ
หัวนี่แรงด้วย
หัวนี้มันบาน มันมีหัวแบบสองแบบสองแบบ โอ้ย
ไม่แล้ว ให้เตรียมครับ
นี้ต้องฟังก็ มีตัวต่อไป
<laughs> กว่าจะได้กลับพรุ่งนี้น่าจะมีอีกตัวดูว่านะ
ถ้า
อาบูริครับ ญี่ปุ่นเรียกครับอาบูริครับ
อาบุริ
อืมหัวอะไรนี่
อันนี้มันตายแล้ว <laughs> ก่อนโหดจัง
นี่ไม่ได้มีผักมาคอยแต่งสวยงาม
นะ ไม่มี ไม่ซื้อมาด้วย
นี่อะไรอ่ะ
โอ้หนังกำลังไหม้แล้ว
อ่า
แน่นอนว่ะ
มีญี่ปุ่นเรียกอะไรญี่ปุ่นเรียกอะไร
อาบูริครับ
อาบุริอาบุริ
อาบูริ จัง
<laughs>
ฮาบุริซัง ฮาบุริซัง
เชฟโจ้ครับ
อันนี้เชฟมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับ
เคยอยู่ญี่ปุ่นไปดังอยู่เขมร้
ให
กลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ไหม ให้มันไหม โอ้ยหนัง เบิร์นหนังหน่อย
ให้มันไหม้ก่อน
ให้
โอเคเรียบร้อยครับ
มันไหม้
เอาละครับ
โอ
เดี๋ยวเราลอ้งมากินกันดูว่า
น่ากินน่ากิน
ให้มันไหม้วันนี้หน่อยได้ไหมให
ใครชิมก่อน
เชฟลองชิมอ
เชฟก่อนเชฟก่อนอ่ะ
อกดูดิว่าเป็นยังไง
้
ครับ
มือเลย
เชฟลอง
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
ให้
โอ้ไม่
มากไป
มากมาให้ครับซีฟู้ดครับ
ให้กินหน่อย
สุดยอดนะครับเนี่ย
มากไป
<laughs>
เป็นไงรสชาติ
นะแกร้อง
ให้
ให้นะ
ลองดูว่า
มากไป
มาชิมมาชิม
ไม่ชิม ให้
มาชิมหน่อย
มา
อ่ะหรือวาซาบิอ่ะ
วาซาบิยังไม่ได้ทำเลยไม่ทันแล้วครับ
มาชิมหน่อย
ถ่ายรูปตายหน่อยลูกแต่ดูให้ผมกินอ่ะ
มาชิมหน่อยอร่อยซีฟู้ดเลย น้ำจิ้มผมอ่ะ สุดยอดแล้ว
อร่อยเลย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เป็นไงไต่ โอ้
ให้
มาแล้วครับ
นี่วาซาบิพี่เอเนี่ย
อาบุริอาบุริ
ผมยังไม่ขออนุญาตอ่ะ วันนี้กินอาบูริกัน
อันนี้นี่หน่อย
ไหนเนี่ยเหรอนี่วาซาบิเหรอใส่ยังอ่ะ
ยัง
ยังวาซาบิล้วนๆนี่ไง
เอาไอ้โชยุล่างหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
พี่เบิร์ดแกะใส่
มีอะไร
วาซาบิไง
ถ้วยเลย
แล้วลองจิ้มไง
จิ้มเลยจิ้มไปเลยนั่นน่ะ
พอเขาจะมาทำผม
เอาป่ะ
จิ้มใหญ่ดีเลยก็โยนทิ้งน้ำไป
ไม่ได้ทำ
<laughs>
ผมบอกว่าอร่อยอ่ะ
เฮ้ย ผมไม่กินเลยเดี๋ยวผมไม่ไหวเลยเนี่ยผมทำ
อร่อยอร่อย ลองลอง
อร่อยอร่อย
เตรียมถ้วยมาให้แล้ว
อ๋อ
ออกหวานหวานกรึบๆนะ
วาซาบิอย่างดีอะ
คนเดียววะมาทะเบียก็
อ๋อวาซาบิสดอะ
เนี่ยเอาซอสอ่ะใส่ซอสเปล่า
ไหนวาซาบินะ
ใส่ซอสดิ
เอาเปล่าผมทำให้
เออไปไป
เอาใส่ซอสไปเลย
หวานเหรอชอบ หวานเนี่ยนะ
มันหวานดีก็อีกตัวหนึ่ง
<laughs> ยังมีอีกตัวไง
ตัวนะ
เดี๋ยวขึ้นมาอีก
ตัวที่ผมได้ขึ้นมา
ไม่เรา
ไม่เอาไม่สดอันนั้นไม่สดแช่น้ำแข็งแล้ว
ใกล้ๆกันเลย
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่
เอาเหรอ
สดปิ๊งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่
เอายังไงนั่นใส่ยังไง
ฮะ
นั่นน่ะ
เอาวาซาบิหน่อยมาเอาใส่หน่อย
ก็นั่นไง
อันนั้นสดก็ได้ใส่หน่อย
อ๋อแล้วแต่เอาแล้วแต่
ไง
นี่
อย่างนั้นไง
ไอ้นี่หน่อย
เออ
โอ้โห
ให้ไต่จัดการ
สามกษัตริย์เลยไต่อะ
โอเค
แต่ผมไม่เอา
อ่ะอันนี้เก็บที่
ให้
ผมไม่ไหวอ่ะ
ให้เฮีย
เฮ้ย
ให้กูกินหน่อย
เมื่อกี้มี
โอ้ยขนาดนั้นเลยตาค้างเลย
งาบ
เออมันต้องตีหน่อยนี่ตีอ่ะ
อืม
นี่
ตีหน่อย
อืม
ดิบๆหน่อย
ให้กูกินตาค้างเลย
ต้องดิบๆหน่อย
เฮ้ยอย่าสำลัก
เฮ้ยอะไรวะ
นี่ไง
กิน
ให้
กินวาซาบไปเหรอ
โอ้ยรอชิ้นเบลอเลย ให้